ถ้าใครเจอเรื่องซวยแล้วอยากให้มีคนช่วย แนะนำประกันติดโล่ไม่ว่าจะเป็นพนักงาน เจ้าหน้าที่ call center 1501 จะขั้นตอนไหนก็บริการดีประทับใจ สบายใจไม่ผิดหวังแน่นอน ทำประกันติดโล่ประมาณ 2 ปีจะเข้าปีที่ 3 ค่ะโบรกเกอร์ประกันติดโล่คือเขารวบรวมข้อมูลทั้งหมดของประกันแต่ละบริษัทมาให้เราได้เปรียบเทียบทำให้เราได้ตัดสินใจง่ายขึ้น สบายกระเป๋าค่ะผ่อนได้ 10 เดือน 0%ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตเลยค่ะ อันนี้คือดีมาก ผ่านมา 2 ปีแล้วเคยเคลมครั้งหนึ่งค่ะ วันนั้นขับรถกลับจากที่ทำงานเพื่อจะกลับบ้านซวยมากเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น สุนัขวิ่งตัดหน้าก็เลยได้ชนสุนัขเข้าอย่างจัง เราเลยตัดสินใจโทรไปที่ call center 1501 ค่ะ เขาทำให้เราสบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะ เหมือนแบบเกิดเหตุการณ์อะไรก็มีคำแนะนำที่ดี รู้สึกว่าความซวยมันมาตอนไหนก็ได้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดไม่คาดฝัน มันเกิดขึ้นได้ตลอด คือถ้าเราไม่มีประกันติดโล่นี้ น่าจะมีปัญหาติดอยู่เยอะเหมือนกัน แต่พอมีประกันติดโล่ก็หลาย ๆ อย่างก็คลี่คลาย ไม่ว่าจะซวยแบบไหนระดับไหนเขาได้ช่วยเหลือเราทุกขั้นตอน แล้วก็บริการดังเครือญาติเลยบริการดีมากค่ะ ประทับใจไม่มีที่ติเลยค่ะ